ปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยมีการคลอดกำหนดประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการตั้งครรภ์ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าการคลอดกำหนดเนี่ยสามารถป้องกันได้ การป้องกันก็มีขั้นตอนที่สำคัญก็คือว่าอันที่หนึ่งแพทย์จะทำการวัดปากมดลูกของสตรีตั้งครรภ์เมื่ออายุครรภ์ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง สัปดาห์ ถ้าสตรีตั้งครรภ์คนไหนเนี่ยมีปากมดลูกสั้นกว่า สองจุดห้า เซนติเมตร ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนดได้ หลังจากที่เรารู้ว่าใครมีปัจจัยเสี่ยงในการคลอดก่อนกำหนดเราก็จะให้การป้องกัน การป้องกันที่ได้ผลดีในปัจจุบันก็คือการให้ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีตามธรรมชาติ ใส่เข้าไปที่ช่องคลอด ซึ่งเราพบว่าการให้โปรเจสเตอโรนเนี่ยลดการคลอดก่อนกำหนดในสตรีตั้งครรภ์ที่มีปากมดลูกสั้นได้ถึงประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่ให้โปรเจสเตอโรนแล้ว ปากมดลูกยังสั้นต่อไปหรือยังมีอาการของการคลอดก่อนกำหนดอยู่ เราก็จะทำการใส่ ห่วงรัดปากมดลูกหรือทำการเย็บปิดปากมดลูก ซึ่งก็พบว่าได้ผลดี ในกรณีที่เราไม่สามารถ ป้องกันการคลอดกำหนดได้ เราก็จะให้การรักษา การรักษามีทั้งการให้ยา ทางน้ำเกลือ การให้ยากิน โดยการให้ยาเนี่ยปกติจะ ดีเลย์การคลอดกำหนดไปประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อจะให้ยากระตุ้นปอดเด็ก เพื่อให้เด็กคลอดออกมามีการหายใจที่ดี นั้นในเคสที่ป้องกันไม่ได้เนี่ยเราก็จะให้ยากระตุ้นปอดเพื่อให้ เด็กคลอดมาหายใจได้ดีขึ้น ซึ่งเราพบว่าถ้าเกิดว่าการให้ยาได้ทันอย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนที่เด็กจะคลอดเนี่ยจะลดอัตราการหายใจผิดปกติ และก็ลดอัตราเลือดออกในสมองในเด็ก และช่วยให้เด็กรอดชีวิตได้